สวัสดีครับ MLT 023 โบทธนบดีหอมชื่น Mr. Landscape นครสวรรค์ 2026 ครับ
พูดถึงกิจกรรมหน่อยว่าประทับใจอะไรมากที่สุดกับกิจกรรม2วันนี้ครับ
ก็สำหรับกิจกรรมการเก็บตัว Mr. Landscape ในปีนี้ครับเบิร์ดก็ประทับใจในส่วนที่เราได้ไปอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นการปล่อยปูหรือการปลูกต้นไม้นะครับรวมถึงมีกิจกรรมลอดชุดว่ายน้ำที่ทุกคนนะครับได้มาอวดหุ่นของตัวเองได้โชว์ความมั่นใจในแบบของตัวเองนะครับก็เป็นกิจกรรมที่ได้เจอเพื่อนๆแล้วก็ได้เข้ากองระดับประเทศเป็นครั้งแรกก็รู้สึกว่าสนุกแล้วก็เป็นกันเองมากๆครับ
จริงไหมที่เราชุดว่ายน้ำเราดูเดินอย่างมั่นใจที่สุดเราคิดอะไรในใจตอนนั้น
ก็รู้สึกว่ารูปร่างในแต่ละรูปแบบอะครับมันสามารถแสดงออกผ่านความมั่นใจของตัวเองได้แล้วก็อยากให้ทุกคนภูมิใจในรูปร่างของตัวเองแล้วก็สามารถพัฒนาตัวเองต่อไปได้เรื่อยๆครับ
พูดถึงกิจกรรมสอนแต่งหน้าอีทูเมื่อวานหน่อยครับเป็นยังไงบ้าง
สำหรับเครื่องสำอาง Intuit นะครับก็เป็นเครื่องสำอางที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ไม่ทดลองกับสัตว์นะครับซึ่งตอบโจทย์กับเวที Mr. Landscape มากๆก็รู้สึกว่าดีใจที่ได้ผลิตภัณฑ์ดีๆมาดูแลตัวเองแล้วก็มาเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองครับ
พูดถึงความประทับใจที่มีต่อทีมงานหน่อยครับประทับใจเรื่องอะไรบ้าง
พี่ๆทีมงานพี่ๆสื่อแล้วก็พี่ๆในกองรวมถึงเพื่อนๆทุกคนนะครับก็ค่อนข้างที่จะน่ารักแล้วก็เป็นกันเองมากๆ take care ทุกๆคนเท่ากันหมดเลยครับแล้วก็อยากจะขอบคุณที่ให้แสงกับทุกๆคนนะครับแล้วก็ยินดีมากๆที่ได้เจอกับทุกๆคน
สุดท้ายฝากขอกำลังใจเชียร์เรารอบ final หน่อย
ก็ฝากขอกำลังใจเป็นกำลังใจให้กับโบ๊ท Mr. Landscape นครสวรรค์ 2026 ด้วยนะคะวันที่ 22 กุมภาพันธ์หอประชุมโทรคมนาคมแห่งชาตินะครับแจ้งวัฒนะครับ
โอเค
สวัสดีครับ เอ็กซ์รัชตาทองพุ่มครับ Mister Landscape สุราษฎร์ธานีครับ
พูดถึงการทำกิจกรรมร่วมกับน้องๆแล้วก็เพื่อนๆในเมื่อวานและวันนี้หน่อย
ครับผมก็สนุกสนานมากครับ เราได้มีกิจกรรมมากมาย ตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้นะครับ2 วันติดๆ แล้วก็ ขอบคุณ โรงแรม TheKasetHuaHin ด้วยนะครับผมที่เป็นสปอนเซอร์ใหญ่วันนี้นะครับ
เป็นยังไงบ้างชอบสระว่ายน้ำของโรงแรมไหมที่เราเดินเมื่อวานพูดถึงโรงแรมนิดนึง
ก็บรรยากาศร่มรื่นครับ แล้วก็ ภายในโรงแรมนะครับสวยงามมากครับ
ถ้ามีโอกาสจะพาใครมาดีรอบหน้าครอบครัวเพื่อน
อ๋อ แนะนำทุกคนที่รู้จักเลยครับ เพราะว่าห้องสะอาดสะอ้านแล้วก็ เตียงใหญ่มาก แล้วก็ ห้องดูดีมากแล้วมีวิวทิวทัศน์สวยงามครับ
หลายคนชอบวิวด้านนอกเลยเราได้มองตื่นเช้ามาได้มองไปมันเป็นยังไงบ้าง
ก็โอเคครับตั้งแต่เย็นแล้วครับ ผมมีรีวิวเล็กๆของผมใน Facebook ด้วย แล้วก็ได้แนะนำไปว่าโรงแรมนี้สวยงามแล้วก็น่าพัก
เอาบรรยากาศได้ลงเนาะ
ใช่
ว่าวิวดี อ่ะ พูดถึงทีมงานหน่อยที่เขาทำกิจกรรมให้เราเมื่อวานแล้ววันนี้รู้สึกประทับใจอะไรบ้าง
ก็ ขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกคนนะครับ ที่ว่าเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ช่วยเหลือเราทุกด้านทุกเรื่องเลยครับผมเพราะว่ากิจกรรมค่อนข้างจะทั้งวันแล้วก็ยอมรับว่าเหนื่อยมาก
แน่นอยู่
แต่ก็ทุกคนก็สู้แล้วก็ช่วยๆกัน
สุดท้ายมาขอกำลังใจหน่อยค่ะ
ก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับ มาเชียร์มิสเตอร์แลนด์สเคปสุราษฎร์ธานีด้วยนะครับ
ไม่นอก
แล้วก็ final วันที่ 2 กุมภานี้ครับ ยังไงก็อย่าลืมจองบัตรกันมานะครับ แล้วก็แวะมาเชียร์ได้ครับ อย่าลืมสุราษฎร์ธานีคนดีด้วยนะครับขอบคุณครับ